ขณะที่พนักงานสอบสวนครับได้ออกหมายจับขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาเพิ่มเติมอีกสิบรายขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนก็พบหลุมศพเพิ่มอีกสามสิบหลุมในสุสานเก่าที่เคยเป็นแคมป์พักของชาวโรฮิงญาติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม เข้าตรวจสอบกูโบหรือสุสานมุสลิมในพื้นที่ป่าสาธารณะหมู่เจ็ดบ้านฉลุงตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นสุสานเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานเกือบ สี่สิบ ปีพบหลุมฝังศพต้องสงสัยประมาณ สามสิบ หลุมที่ถูกนำมาฝังไว้และลักษณะหลุมเหมือนกับที่พบบนเทือกเขาแก้วตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่าภายในกูโบแห่งนี้เดิมมีหลุมฝังศพอยู่เพียงหกหลุมเท่านั้นส่วนหลุมที่พบคาดว่าน่าจะถูกนำมาฝังไว้ประมาณหนึ่งปีโดยก่อนหน้านี้บริเวณที่แห่งนี้เคยถูกใช้เป็นที่พักโรฮิงญาที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา ขณะที่พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีพบศพโรฮิงญาพร้อมเปิดเผยว่าล่าสุดได้ออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีกสิบรายจากที่ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้รวมเป็นสิบแปดรายจับกุมได้แล้วสี่รายอายัดตัวหนึ่งรายในจำนวนนี้แยกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเจ็ดรายพลเรือนสิบเอ็ดรายในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นตำรวจสองนายเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสองรายและผู้ใหญ่บ้านสามราย ด้านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคงกล่าวว่าคดีนี้มีเครือข่ายเชื่อมโยงเป็นอาชญากรรมข้ามชาติค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาจากประเทศเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทยแล้วพักไว้ที่ประดังเบซาขณะรอส่งต่อไปยังปลายทางประเทศมาเลเซีย
คือคือพม่าขึ้นมาจากตรงนี้ เอาขณะนี้ผมผมได้แบ่งหน้าที่ไปแล้วนะครับในในในส่วนของความเชื่อมโยงเรื่องอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ แต่ที่ผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าภาคแปดเนี่ยผมก็ได้มอบหมายท่านผู้บัญชาการภาคแปดกับท่านผู้การดาวลอยนะผู้การศูนย์สืบภาคแปดนะครับให้ไปประสานทางทางฝั่งนู้นของพม่านะครับ ส่วนมาเลเซียนั้นผมจะลงไปประชุมบริหารระดับบริหารวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ที่ภูเก็ตอยู่แล้วก็คงจะได้พบปะกับทางท่านผบตรมาเลเซียนะครับ ขบวนการ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคงยังกล่าวด้วยว่าจากนี้ไปจะมีการตรวจสอบพื้นที่ตามแนวรอยต่อชายแดนภาคใต้เพื่อค้นหาแหล่งที่พักชั่วคราวของชาวโรฮิงญาและกลุ่มแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเพิ่มเติมรวมทั้งเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังในพื้นที่อย่างเข้มข้นมากขึ้น
ของ ขณะนี้นะท่านผบทบก็ดีท่านผบตรก็ดีท่านสั่งให้เอ็กซเรย์ทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับทุกทุกสภอในปกครองเนี่ยว่าให้ไปสำรวจว่ามีแคมป์ตั้งอยู่ที่ไหนบ้างอะไรยังไงแล้วให้รายงานมานะครับ ก็คงจะ โอลหม่านอยู่เหมือนกันนะครับครับผมครับ เมื่อเส้นทางหลักถูก ทำลายลงปราบลงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันอีกอีกนานนะฮะ นะครับกว่ามันจะฟื้นขึ้นมาหรือหลังจากนี้เราก็ต้อง เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดกระบวนการนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
นอกจากนี้ในการประชุมร่วมระหว่างตำรวจไทยมาเลเซียระดับบริหารที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมที่จังหวัดภูเก็ตจะมีการหารือกับทางการมาเลเซียในประเด็นเรื่องโรฮิงญาด้วยเนื่องจากเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ต้องอาศัยความร่วมมือของทั้งสองประเทศ